ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กันนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ครั้งนี้มาพบกับ Teacher นพดลหรือ Teacher ร็อกกี้ในรายวิชา ภาษาไทยออนไลน์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กันนะครับ ในครั้งนี้ Teacher ร็อกกี้จะมาสอนในเรื่องอะไรนั้น เราไปติดตามพร้อมกันได้เลยนะครับ และก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนในเรื่องต่อไปนะครับ เรามาติวข้อสอบโอเน็ตกันก่อนนะครับ ในครั้งนี้ Teacher ร็อกกี้ก็ได้มีตัวอย่างข้อสอบโอเน็ตมาติวให้นักเรียนเพิ่มอีกสักหนึ่งข้อนะครับ วันนี้ Teacher ร็อกกี้ได้ยกตัวอย่างข้อสอบโอเน็ตนะครับ ในโจทย์ถามว่า ข้อใดอธิบายความหมายของข้อความที่ขีดเส้นใต้ได้ถูกต้อง ฝนตกหนักหลายวันติดต่อกัน เด็กๆออกไปวิ่งเล่นนอกบ้านไม่ได้ เอาแต่นั่งกอดเข่าเจ้าจุกนะครับคำที่ขีดเส้นใต้ก็คือ เด็กๆออกไปวิ่งเล่นนอกบ้านไม่ได้ เอาแต่นั่งกอดเข่าเจ้าจุกนะครับ ช้อยมีให้เลือกก็คือ 1. เด็กๆนั่งเล่นกันอยู่แต่ในบ้าน 2. เด็กๆนั่งดูโทรทัศน์กันอยู่แต่ในบ้าน 3. เด็กๆไปวิ่งเล่นไม่ได้จึงรู้สึกรำคาญใจ และ 4. เด็กๆต้องอยู่แต่ในบ้านอย่างหงอยเหงานะครับ นักเรียนคิดว่าข้อไหนตอบถูกครับ และคำตอบที่ถูกต้องนะครับของข้อนี้นะครับ ก็คือข้อ 4 นะครับ เด็กๆต้องอยู่แต่ในบ้านอย่างหงอยเหงานะครับ ตรงกับความหมายที่สุดนะครับ แล้วยังไงครั้งหน้าเรามาพบกันใหม่นะครับ Teacher ร็อกกี้จะนำข้อสอบแบบไหนมาติวให้นักเรียนโปรดติดตามในคลิปหน้านะครับ และในวันนี้นะครับ เราจะมาขึ้นต้นเรื่องใหม่ในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับ เรื่องนิทานทองอินตอนนาคพระโขนงที่2นะครับ นักเรียนเคยคุ้นหูเรื่องแม่นาคพระโขนงอยู่แล้วใช่ไหมครับ ในเนื้อเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรกันนั้น เรามาติดตามพร้อมกันได้เลยนะครับ และก็เข้ามาสู่ในช่วงของนักสืบทองอินตอนนาคพระโขนงที่2นะครับ ในส่วนด้านของประวัติของผู้แต่งนะครับ ผู้แต่งก็คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่6นะครับ พระองค์ทรงพระราชนิพนธ์เรื่องนี้ขึ้นตั้งแต่พระองค์ยังทรงเป็นมงกุฎราชกุมารนะครับ โดยทรงพระราชนิพนธ์รหัสคดี ชุดนิทานทองอิน เป็นเรื่องสั้นจำนวน 15 เรื่อง ลงพิมพ์ครั้งแรกในนิตยสารทวีปัญญา ระหว่างพุทธศักราช 2477 ถึง 2448 นะครับ ใช้พระนามแฝงว่านายแก้ว นายขวัญนั่นเองนะครับ ในส่วนของที่มานะครับ รัชกาลที่ 6 ได้แรงบันดาลใจในการแต่งเรื่องนิทานทองอิน มาจากวรรณกรรมตะวันตกเรื่องเชอร์ล็อกโฮมนะครับ ซึ่งเป็นวรรณกรรมแนวสืบสวน สอบสวน ลักษณะคำประพันธ์นะครับ นิทานทองอินแต่งเป็นร้อยแก้วตลอดทั้งเรื่องนั่นเองนะครับ และในส่วนของตัวละครหลักของเรื่องนี้นะครับ ประกอบไปด้วย 1. นายทองอิน นักสืบที่เข้ามาสืบเรื่องนาคที่บ้านของนายพันโชตินะครับ 2. พันโชติผู้ให้นายทองอินเข้ามาสืบเรื่องของนางนาค 3. นายวัด เป็นเพื่อนสนิทของนายทองอิน ช่วยนายทองอินสืบเรื่องของนาค 4. นายเปรม พ่อของนายปริก ผู้เล่าเบาะแสเรื่องปราณของนายโชติให้ทองอินฟังนะครับ ขออภัยนะครับ ผู้เล่าเบาะแสเรื่องปานของนายพันโชติให้นายทองอินฟังนะครับ 5. นายชม ลูกชายคนโตของนายพันโชติกับนางนาคที่ปลอมตัวเป็นผีมาหลอกทุกคน 6. นายชื่น ลูกชายคนโตของนายพันโชติกับนางนาค น้องชายของนายชม 7. นายปลิก ลูกชายของนายเปรม เพื่อนสนิทของนายชมนะครับ 8. นางนาค ภรรยาของพันโชติที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นเองนะครับ และในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ ในเรื่องนี้มีเนื้อหาใจความว่า ท่านทั้งหลายบางทีจะได้ทราบบ้าง บางท่านว่าไม่สู้นานมานัก แล้วเกิดมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นเรื่องหนึ่ง แต่เพราะว่าเป็นข่าวเล่าลือกันนอกๆ ไม่ได้ลงหนังสือพิมพ์ จึงทำให้ข้าพเจ้าเข้าใจว่า คงจะมีอยู่หลายท่านที่ไม่ได้รับทราบเรื่องนี้เลย หรือทราบแล้วลืมเสีย เพราะฉะนั้น ถ้าข้าพเจ้าจะเล่าซ้ำอีก คงไม่เป็นการขัดข้องอันใด อีกประการหนึ่ง ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่า มีคนน้อยคนที่ทราบเรื่องราวตลอด การที่เกิดมีนางนาคพระโขนงขึ้นใหม่อีกคนหนึ่ง และปีศาจนั้นดุเพียงใด บางทีจะมีผู้ทราบอยู่หลายคน แต่ผู้ที่ทราบว่าทำไมปีศาจนั้นจึงสงบไปนั้น คงจะมีไม่กี่คน ตัวข้าพเจ้าเป็นผู้ทราบเรื่องราวตลอดผู้หนึ่ง เพราะฉะนั้นจะขอเล่าให้ท่านดังต่อไปนี้ ได้ทราบนะครับ เมื่อ 2-3 ปีมานี้แล้ว มีข่าวเล่าลือกันขึ้นว่า เกิดมีปีศาจดุขึ้นใหม่ที่บางพระโขนง บางปากก็กล่าวว่าปีศาจนี้คือตัวนางนาคที่ขึ้นชื่อลือนามมามากแล้วนั้น กลับมาเที่ยวหลอกหลอนคนใหม่ บางปากก็กล่าวว่าเป็นปีศาจใหม่ ชื่อนาคเหมือนกัน แต่ภายหลังได้ความว่าปีศาจนี้มีผู้เห็นตามใกล้ๆบ้านของพันโชติ กำนันพันโชตินั้นเป็นคนมีเงินอยู่บ้าง มีภรรยาชื่อนาค ภรรยานั้นได้ถึงแก่กรรมลง ได้แล้วประมาณปีเศษ มีบุตรชายอยู่2 คน พันโชติมีความคิดจะหาภรรยาใหม่ แต่ไม่มีหญิงใดกล้าเป็นภรรยาพันโชติด้วยเหตุที่ทราบข่าวอยู่แล้วว่ามีปีศาจที่บ้านนั้น นาคภรรยาเก่าของพันโชติคนแถวนั้นทราบอยู่ทั่วกันว่า เมื่อเวลามีชีวิตอยู่นั้นเป็นผู้หึงหวงมาก และเมื่อจะถึงแก่กรรมได้กล่าวไว้ว่าถ้าผัวมีภรรยาใหม่จะเป็นปีศาจมาหลอกหลอนในทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นคนทั้งหลายจึงลงใจเห็นกันหมดว่าปีศาจนั้นคงจะเป็นปีศาจของนาคแน่ ปีศาจนั้นทำประโยชน์ให้แก่พันโชติมาก เวลากลางคืนมีผู้เห็นเที่ยวเดินอยู่ริมคอกกระบือของพันโชติเนืองๆ และครั้งหนึ่ง เมื่อมีผู้ร้ายจะมาลักกระบือ ปีศาจนั้นก็ได้กระทำให้ผู้ร้ายนั้นต้องหนีไป เพราะได้ยินเสียงร้องสะอึกสะอื้นที่ริมคลอง และช่วยตักน้ำให้พันโชติเต็มตุ่มทุกๆคืน ในช่วงเวลานั้น ผู้ที่ทราบเรื่องนี้แล้วมีสองจำพวก พวกหนึ่งเชื่อว่าเป็นปีศาจจริง อีกพวกหนึ่งไม่ออกความเห็นเลย ฟังแล้วอย่าลืมนิ่งไป มีคนอยู่คนเดียวที่ข้าพเจ้าทราบแน่ว่าไม่อยู่ในจำพวกทั้งสองซึ่งกล่าวแล้วนั้นคือมิตรของข้าพเจ้าผู้หนึ่งซึ่งในนี้ข้าพเจ้าจะเรียกว่านายทองอินนายทองอินนี้เป็นคนมีสติปัญญาไหวพริบมาก ทั้งมีความรู้ดีด้วยซึ่งทำให้ผู้ซึ่งรู้จักเขาประหลาดใจมากกว่าไม่ทำราชการในกระทรวงหนึ่งกระทรวงใดเลย แต่ก็มีบ้านอยู่สบายและมีเงินทองพอใช้เสมอข้าพเจ้าขยายความลับนี้ในข้อนี้ให้ท่านฟังข้าพเจ้าได้รับอนุญาตของนายทองอินแล้วให้ขยายนายทองอินนั้นทำการคล้ายๆตะเวนลับคือเป็นผู้สืบข่าวต่างๆโดยทางเงียบๆบรรดาพวกนักเลงสำคัญนายทองอินไม่รู้จักนั้นน้อย แต่นักเลงเหล่านั้นไม่ใคร่จะรู้จักนายทองอินเพราะเขาชำนาญในการปลอมตนนั่นเองนะครับ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับในเนื้อเรื่องและเนื้อหาของเรื่องนี้นะครับเป็นเนื้อเรื่องค่อนข้างยาวนะครับ Teacher ล็อกกี้เลยได้มีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนได้ศึกษากันด้วยนะครับจะเป็นอย่างไรกันนั้นเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้วิชาวรรณคดีมีเรื่องราวดีๆสนุกสนานมาฝากอีกแล้วนะคะ และวันนี้พบกับเรื่องนิทานทองอิน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อว่าวัด ตอนนี้เราอยู่กันที่บางพระโขนงที่มีตำนานผีตนใหม่ชื่อนาค แต่เดิมทีเป็นเมียของพันโชติ ตอนมีชีวิตนั้นขี้หึงมาก ถึงขนาดบอกว่าถ้าตายไปแล้ว พันโชติมีเมียใหม่ จะเป็นผีมาหลอก พันโชติก็อยากจะมีเมียใหม่นะครับ แต่ไม่มีผู้หญิงคนไหนกล้าเลย แต่ผีนี่ก็ดีนะครับ เฝ้าคอกควายให้ ตักน้ำให้ด้วย ส่วนชาวบ้านนั้นก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง ผมเลยจะนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับเพื่อนรักคนหนึ่ง เขาเป็นพลตระเวนราชการลับ รู้จักนักเลงหลายคน ปลอมตัวเก่งและมีเงินใช้ไม่ขาดมือ ชื่อของเขาคือนักสืบทองอิน อ้าววัด ไปไงมาไงล่ะเพื่อน สวัสดีทองอิน คือว่าฉันน่ะจะมาปรึกษาเรื่องผีนางนาค โอ้ เรื่องนั้นเองเหรอ ใช่แล้ว ฉันน่ะคิดว่าไม่น่าจะเป็นทั้งผี แล้วก็ไม่น่าจะเป็นทั้งขโมยหรอกนะ เพราะเฝ้าคอกควายให้ ตักน้ำให้ แต่ก็อาจจะเป็นอุบายเพื่อขโมยเองก็ได้นะทองอิน โอ้ย ไม่ใช่หรอก เพราะว่าถ้าจะขโมยเองน่ะ มันก็คงจะขโมยไปนานแล้วล่ะ <laughs>
งั้นเราไปสืบเรื่องนี้กันเถอะ
เอาสิ ช่วงนี้ฉันก็ว่างอยู่พอดีไม่มีอะไรทำ
หลังจากนั้นทั้งสองจึงเดินทางไปที่บางพระโขนง เขาเห็นว่าเพื่อนบ้านแต่ละคนนั้นเชื่อว่าเป็นผีจริงๆ จึงตัดสินใจไปสำรวจกันต่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ้าสวัสดีหนุ่มๆ ไปไงมาไงกันละเอ้ย
ผมอยากจะมาขอสอบถามเรื่องบ้านของพันโชติหน่อยนะครับ
โอ้ยเรื่องนั้นเองนะเหรอ ฉันเนี่ยก็ไม่อยากจะโม้หรอกนะ จริงๆแล้วบ้านหลังนั้นนะก็ไม่ค่อยมีใครจะกลัวสักเท่าไหร่หรอก ผีเนี่ยก็ดีหรอกนะ คงจะไม่ได้มาทำร้ายหรอก นี่ มีสัญญากันด้วยนี่ มีจดหมายนะที่เขาบอกว่าห้ามมีเมียใหม่นะไม่งั้นจะเป็นผีมาหลอกอะได้ข่าวว่าลงลายมือชื่อเมียแกเลยนะนางนาคนะ แต่ฉันยังก็ไม่เคยเห็นจดหมายนั้นจริงๆหรอกนะ ก็มีลูกชายบ้านนั้นสองคนน่ะ ไอ้ชื่นไอ้ชม ไอ้ชมนี่มันก็เขียนหนังสือได้เหมือนกันละนะ ได้ยินว่าไอ้สองคนเนี่ยมันไม่ค่อยจะอยากให้พ่อมันมีเมียใหม่สักเท่าไหร่เหมือนกัน เห็นมาบ่นกับไอ้ปีกลูกชายฉันอยู่บ่อยๆ ไอ้ชมน่ะโอ้โหมาชวนลูกชายฉันไปดูผีอยู่บ่อยๆเลยล่ะจ้า
ทั้งสองรู้สึกไม่ชอบมาพากล จึงชวนไปสืบที่บ้านพันโชติกันต่อ ทองอินและวัดสำรวจบ้านของพันโชติก็พบว่า บ้านของพันโชตินั้นเป็นเรือนฝากระดานสองหลัง หลังบ้านเป็นคูน้ำล้อมรอบคอกวัว ต้องไต่กระดานแผ่นเดียวข้ามไป ถัดไปเป็นทุ่งนา เมื่อสำรวจด้านล่างเสร็จแล้ว ทองอินและวัดตัดสินใจขึ้นไปขอน้ำดื่มที่บ้านพันโชติ พันโชติยกน้ำและเชี่ยนหมากออกมาต้อนรับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ตามสบายเถอะพ่อหนุ่มเอ้ย
ชื่นใจจริงๆ แล้วไร่นาช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ดีนะพ่อหนุ่ม
แล้วได้ยินข่าวว่าบ้านหลังนี้มีผีเหรอครับ
เอ้ยเรื่องนี้อีกแล้วเหรอ
แม้จะเบื่อหน่ายกับเรื่องนี้ แต่พันโชติก็เล่าให้ฟังว่า
ฉันเนี่ยอยู่กับลูกชาย2 คน บ่าวไพร่เนี่ยเหลืออยู่คนเดียว เพราะมันกลัวผีหนีกันไปหมดแล้ว แต่ก็ไม่ได้ลำบากอะไรหรอกนะ เพราะว่าผีเนี่ยตักน้ำมาให้ เฝ้าควายให้ ลูกหลานเนี่ยมันก็ช่วยบ้าง โอ้ย มีคนเห็นผีมากอยู่นะ พระเนี่ยก็เคยได้ยินเสียงแปลกๆที่ต้นไม้หลังบ้านน่ะ คืนนึงพ่อชมเนี่ยได้จดหมายลายมือของเมียฉันที่ตายไปแล้วตกลงมาข้างที่นอน ฉันเองก็เคยได้ยินเสียงแปลกๆนะ วิ่งตามไปดูก็เห็นเป็นเงาเงาอยู่ใต้ถุนบ้าน แล้วก็วิ่งตามไป หายไปที่คอกควายเลย สักพักพอชมก็โผล่มา ทีแรกฉันก็นึกว่าผี คนที่เห็นใต้ถุนกับคนที่เห็นที่คอกควายน่ะ แต่งตัวเหมือนกันเลย จะไปอยู่สองที่พร้อมกันน่ะคงไม่ได้ เพราะว่ากว่าจะข้ามคูน้ำไปเนี่ย โอ้โห ต้องเดินอ้อมไกล ไปไม่ทันแน่ๆ เห็นอีกทีก็ไปร้องไห้อยู่ที่คอกควายแล้วอ่ะ ในหนังสือจดหมายนั่นน่ะ ยังสั่งให้หาของกินเอาไว้ให้ด้วย ฉันเนี่ยเคยให้บ่าวนอนขวางประตูเอาไว้ พอตอนเช้ามานะมีคนกินขนมไปแล้วอ่ะ แต่บ่าวไม่รู้สึกตัวเลยนะ โอ้โห ฉันนี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงดี ให้พระมาสวด ให้หมอผีมาไล่ก็ไม่ยอมไป บ่าวไพร่ก็หนีหายไปหมด
แหม่เหมาะเลยครับ พอดีว่าไอ้วัดเพื่อนของผมเนี่ย มันพอจะมีวิชาอาคมปราบผีได้อยู่บ้าง อุ๊ย ฉันเนี่ยนะ
แล้วมันต้องใช้อะไรบ้างล่ะพ่อหนุ่ม
ไม่ยากเลยครับ ขอน้ำกลางแม่น้ำหนึ่งจอก เทียนขี้ผึ้ง สายสิญจน์และก็ยาคาหนึ่งกำเท่านั้นเองครับ
เฮ้ย ทำไมแกทำกับฉันอย่างนี้เนี่ยไอ้ทองอิน
โอเค เดี๋ยวฉันจัดให้ ไอ้ชมไอ้ชื่นโว้ย ไปหาของมาปราบผีแม่เองกัน
หลังจากที่พันโชติและลูกชายทั้งสองไปหาของตามที่ทองอินกล่าว วัด ก็ได้ถามทองอินว่าเหตุใดจึงจัดแจงให้เขาเป็นหมอผี อะไรของแกเนี่ยไอ้ทองอิน ฉันเนี่ยนะเป็นหมอผี อย่าเพิ่งตกใจไปสิเพื่อน เราจะได้มีเวลาสำรวจบ้านยังไงล่ะ ไปดูบ้านกัน เพื่อจะมีทางเข้าทางออกของผี ทั้งสองเดินสำรวจบ้านไปจนทั่ว มาถึงห้องนอนของชม ด้านนอกหน้าต่างนั้น มีเพิงพอให้คนรอดไปได้ จึงทำให้ทองอินทราบว่า ผีออกไปกินเครื่องเซ่นได้อย่างไร โดยที่ไม่ให้บ่าวไพร่รู้
แล้วผีอีกตัวนึงล่ะ นายจะว่าอย่างไร
ฉันคิดว่า ไอ้ปริกลูกของตาเปรมจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยอย่างแน่นอน เมื่อพันโชติและลูกๆกลับมา วัดและทองอินก็ช่วยกันตั้งพิธีวงสายสิญจน์และทำน้ำมนต์บ่นพึมพำไปเรื่อยเปื่อย เสร็จแล้วพ่อวัดพูดกับพันโชติว่า วันนี้เนี่ย จะนั่งอยู่ที่หอนั่งตรงนี้ พันโชติกับลูกเนี่ยไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะ ถ้าได้ยินอะไรเนี่ยอย่าออกมาเด็ดขาด
โอเคได้เลยพ่อหมอ
วัด นั่งอยู่ที่หอนั่งคนเดียวจนค่ำ เมื่อถึงเวลาที่ทองอินนัดหมาย ว่าจะไปคอยที่ตุ่มน้ำ เมื่อได้ยินเสียงคนตักน้ำให้พ่อวัดรีบลงมาดู เจ้าผีตัวที่ตักน้ำก็จะทำทีวิ่งไปที่ใต้ถุน เดี๋ยวผีที่อยู่ฝั่งคอกควายก็จะร้องขึ้น ให้พ่อวัด เดินไปใกล้ๆ แล้ววิ่งไปจับผีที่อยู่คอกควายให้ได้ ส่วนฝั่งนี้ ทองอินจะเป็นคนจัดการเอง พ่อวัด นั่งรอจนรู้สึกง่วง จนกระทั่งได้ยินเสียงคนเอาน้ำมาใส่ตุ่ม เขาจึงลงไปดู ปรากฏว่าเจอผู้หญิงอย่างที่พันโชติว่าจริงๆ ผีตนนั้นหนีไปที่ใต้ถุนอย่างที่วางแผนเอาไว้ ในขณะเดียวกัน ผีอีกตัวหนึ่งที่คอกควายก็ร้องขึ้นอย่างที่คาด รูปร่างเหมือนกันไม่มีผิด พ่อวัดสบโอกาส จึงรีบวิ่งข้ามฟากไปจับเอาไว้ได้อย่างง่ายดาย เพราะทองอินเอาไม้กระดานมาวางเพิ่ม จนจับได้ทั้งชมและปริก เอาล่ะชม ปริก บอกมาซะดีๆนะ ว่าทำไมเอ็งทั้งสองคน จึงต้องมาแปลงตัวเป็นผีแบบนี้ด้วย
เออ คือว่า ผมก็แค่อยากกินขนมอ่ะ แล้วก็อยากเล่นสนุก
เฮ้ย แค่อยากเล่นสนุกเฉยๆ ทำไมจะต้องลงทุนทำอะไรทุกวันแบบนี้ด้วยเล่า
ก็ ผมหวงสมบัติอ่ะ แล้วก็ไม่อยากให้พ่อผมมีเมียใหม่อ่ะ
เฮ้ย เอ็งเนี่ยนะ เอาล่ะ เอ็งจะต้องสัญญาก่อนว่าจะไม่ทำผีหลอกใครอีก แล้วข้าจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกพันโชติและตาเปรม
ก็ได้ก็ได้ ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว อย่าฟ้องพ่อผมเลยนะครับ
ใช่ใช่อย่าฟ้องพ่อผมเลยครับ
ไป เอ็งทั้งสองคนน่ะแยกย้ายกันไปนอนเถอะ
หลังจากนั้นเป็นต้นมา พันโชติก็ไม่มีผีมากวนใจอีก แต่ก็ยังไม่ได้ยินข่าวนะครับ ว่าแกมีเมียใหม่ ส่วนผม ก็กลายเป็นคนมีชื่อเสียงในเรื่องการปราบผีไปเลยนะสิครับ เฮ้ย ทองอินนะทองอิน เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนสำหรับเรื่องนิทานทองอิน ให้ทั้งสาระ ความรู้และข้อคิด ความบันเทิงมากมายเลยใช่ไหมล่ะคะ สำหรับเรื่องต่อไปนั้นจะเป็นอะไร ฝากเด็กๆติดตามรับชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาเนื้อหาของเรื่องนิทานทองอินตอนนาคพระโขนงที่2ไปแล้วนะครับ นักเรียนมาเรียนรู้จากคำศัพท์น่ารู้จากเรื่องนี้กันบ้างนะครับ คำแรกนะครับคำว่ากระทรวงนะครับ หมายความว่า ส่วนราชการหนึ่งซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเป็นหัวหน้าคำที่2กลอุบายนะครับ หมายความว่าเล่ห์กลเล่ห์เหลี่ยม การลวงให้เข้าใจผิดเพื่อให้ฉงนหรือเสียเปรียบนะครับ คำที่3คำว่าการหมายความว่างาน สิ่งหรือเรื่องที่ทำนะครับคำที่4เครื่องเซ่นนะครับ หมายความว่าของกินของไหว้ผีนะครับ คำที่5ชอบกล หมายความว่าเข้าทีแปลกน่าคิดนะครับคำที่6คำว่า เสี้ยนหมากนะครับ หมายความว่าภาชนะสำหรับใส่เครื่องหมากพลูนะครับ คำที่7คำว่าใต้ถุนนะครับ หมายความว่าที่ใต้พื้นเรือนยก พื้นสูงนะครับคำที่8นะครับ ถึงแก่กรรมหมายความว่าตายนะครับ ใช้แก่คนทั่วไปในคำพูดที่สุภาพนั่นเองนะครับ คำที่9นะครับคำว่านวลนะครับ หมายความว่าสีขาวปนเหลืองเล็กน้อยนะครับคำที่10คำว่านักเลงหมายความว่าผู้เกะกะระรานนะครับคำที่11คำว่าน้ำมนต์หมายความว่าน้ำที่เสกเพื่ออาบกินหรือประพรมเป็นต้น ถือกันว่าเป็นมงคลนะครับ และนี่คือตัวอย่างคำศัพท์น่ารู้นะครับ นักเรียนสามารถศึกษาคำศัพท์น่ารู้ได้ด้วยตนเองนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องของนิทานทองอิน ตอนนาคพระโขนงที่2และได้ดูคลิปวิดีโอไปบ้างแล้วคร่าวๆนะครับ แต่ในเนื้อหาของเรื่องนี้ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เพราะเนื้อหาของเรื่องนี้นะครับค่อนข้างยาวนะครับ แล้ว Teacher Rocky ก็จะมาต่อให้นักเรียน ในคลิปต่อไปนะครับ จะเป็นอย่างไรกันนั้น นักเรียนต้องรอติดตามชมนะครับ แล้วยังไงเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย